สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะบอกว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่special มาก ๆ นะครับ เพราะว่าเรามี makeup guru อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่จะมา featuring กับผมวันนี้ นั่นก็คือ
มาดามเมาส์ค่ะ
มาดามเมาส์นั่นเองนะครับจะบอกว่ามาดามเมาส์เนี่ยเป็นแฟนเพจที่แบบดังมาก
สวัสดีคุณแก้วนะคะ
ๆ นะครับใน Facebook ยอดกดไลค์แบบว่าหลายแสนมาก ๆ เลย
ตอนนี้900,000แล้วรีบไปเยอะๆจะได้ถึงร้านเธอ
นะครับ โอเค แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเมาส์มอยกัน เนาะเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเรื่องกับ beauty ว่าแบบมาดามเมาส์เนี่ยใช้อะไรบ้างเนาะแล้ววันนี้ผมเปิดกล่องเครื่องสำอางของผมเนี่ยให้ มาดามเมาส์ได้มาแบบหยิบจับว่าเอ๊ะอันนี้ฉันใช้นะฉันใช้แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ review แบบเด็ดเผ็ดมันได้เลยครับ
ต้องขอบคุณไบรอันมาก
มึ
ที่เชิญมานะคะ
เนี่ย
<laughs> คือเป็นบล็อกเกอร์คนแรกเหมือนกันที่ฉันมารายการอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
ครับผมให้หยิบเลยครับว่า มาดามเมาส์เนี่ยใช้อะไรในนี้บ้างแล้วใช้แล้วมีความเห็นว่ายังไงบ้าง หยิบเลยครับ
เขาบอกว่ากระเป๋าเครื่องสำอางนางเยอะมากแล้วแน่นมากนะคะแต่มาดามเมาส์เป็นคนที่เวลา
<laughs> และ
ใช้เครื่องสำอางอ่ะจะไม่ค่อยยึดติดอยู่กับราคาและแบรนด์เท่าไหร่
อืม
มันก็คือจะมีตั้งแต่แบรนด์ high brand super high brand เลยจนถึง low brand เลยอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าแป้งเนี่ยก็คืออย่างตัวเนี่ยเลฟลอนนะคะ
อ่า
มันต้องมีอ่ะใช่ไหม
รองพื้นครับรองพื้น
รองพื้นมันต้องมีอ่ะเธอมันเป็นแบบว่าเฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะหนูตายบนหน้าเธอโบกแล้วยังผิดอ่ะ
จริงๆตัวนี้
<laughs> อันเนี้ยใช้อยู่นะคะอีก
คลินิก
อย่างนี้นะคะคือแบบว่าราคามันต่างกันมากแต่บางทีแบบว่าโอกาสอะด้วยโอกาสมันก็ใช้แบบต่างๆกันไปเนาะแต่ก็ควรมีไว้นะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งมาดามเมาส์ผิวแห้งนะคะผิวแห้งเลฟลอนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อาจจะเป็นของ Photo Ready ที่ชอบแต่ Color Stay ก็ควรมีติดไว้งานคิ้วขอบอกว่า มิสทีนเลยว่ะไบรอัน
มิสทีนเลยเหรอครับ
มิสทีนเลยมิสทีนตลับละ99 บาทอะเธอ
อ่า
จริงๆ
ดังนั้นผมต้องไปเปิดแคตตาล็อกโดยด่วนเหรอครับเนี่ยเออ
มิสทีนเป็นอะไรที่แบบว่าเหนือความคาดหมายมากนะตลับสีดำเป็นรุ่นเดียวของเขาเลย
อ่า อืม
มีสามตลับแล้วก็3เฉดใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อที่เขาเรียกสามหลุมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับอืม
นั่นแหละนั่นแหละ ตอนแรกก่อนที่จะมาใช้มิสทีนใช้ของเคส
เคส
ใช้เคสแล้วราคาเคสกับมิสทีนมันต่างกันมากนะ
ซึ่งคุณภาพใกล้เคียงกันประมาณแบบ 15% อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มากกว่า
มากกว่าเออ
จริงๆเฮ้ยจริงๆอันนั้นเลิศมากเราไปหาดูกัน99 บาทมั้งถ้าซื้อผ่านตัวแทนอาจจะแบบลดลงมาอีกนะคิดว่า
99 อืม ครับ
ส่วนงานอายแชโดว์ก็ทั่วๆไป
อายแชโดว์ก็คือแน่นอนเป็น beauty guru เนี่ยเป็น beauty guru เนี่ยคืออายแชโดว์ต้องพรึบ
คือไม่สามารถจะจำเพาะเจาะจงไปได้ว่าใช้อะไรเป็นประจำเพราะว่า
เออ
ลองหมดไง
ใช่แล้วบางคนบอกว่าพี่คะหนูอยากรู้ว่าพี่ใช้อายแชโดว์ยี่ห้อไหน
ยากว่ะ
ชื่อสีอะไร
ยาก
ซึ่งบางครั้งเนี่ยในคลิปเราเนี่ยก็จะมีเวลาไม่เพียงพอเพราะว่าถ้าบอกชื่อสีทั้งหมดหรือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราบอกไปเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงในการอัดคลิป
กระดาษ A4 4 แผ่นไหมคะไปเขียน
เออ
โอ้แต่ถ้าเกิดใช้หากิน
อืม
ใช้หากินคือแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญา
อ่ะ
แม็กค่ะ
เออ
แม็กโซบะเป็นอะไรที่ทุกคนต้องมีคือซึ่งอันนี้มันเป็นแบบว่า
อันไหนเอ่ย
อายแชโดว์พื้นฐานของช่างแต่งหน้าแล้วคนที่แต่งหน้าตัวเองนะคะ
อ่ะนี่ จริงๆผมก็ชอบนะครับเพราะว่าตัวอายแชโดว์เนี่ยเวลาแตะลงไปอ่ะสีเขาจะแน่นแล้วเขาไม่เป็นฝุ่นไม่เป็นอะไรแบบ
แต่ของมาดามเมาส์คือแบบว่าไปซื้อทีละหลุมแล้วมาใส่เป็น palette สีๆเธอ
เออจะบอกว่ามันแพงครับของผมก็แบบว่ากว่าจะตัดซื้อคือของผมแบบอ่ะตัดใจซื้อให้หมดเลยเออแล้วสรุปคือบางสีก็ไม่ได้ใช
กระเป๋าเบาเหมือนกันนะคะแต่ก็อย่างว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สีไหนเป็นประจำก็คุ้มนะ
้ อืม คุ้มนะครับ
คุ้มคุ้ม ยิ่งงานสีแบบงานสี nude nude
อืม
หรืองานสีแบบ earth tone อย่างเงี้ยต้องมีติดกระเป๋าเนาะ Mascara ค่ะ
อืม มีตัวไหนบ้างครับอ่ะ
ตัวนี้เฮ้ยดิฉันว่าทุกคนต้องเคยใช้ว่ะ
ใช่
Maybelline ใช่ไหม ใช้มาประมาณกับประมาณ3หลอดเธอจนมีแชมป์นางใหม่มาชิงแชมป์เว้ย
อืม
คือของ L'Oreal 3D Architect ปะ
อืม
ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะอันนั้นน่ะกำลังใช้อยู่กำลังลองอยู่เลิศนะ
อืม เลิศใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่มีขนตาแบบรอมแรมรอมแรมเหมือนหญ้าแห้งอ่ะ
อืมปุ๊บสะพรึง
สะพรึงเลยอีกอย่างนึงคือน้ำตาเยอะไม่ต้องกลัวมันไม่ละลายน้ำไง
อ๋อ
แต่เวลาเธอใช้ Lumiver นะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันละลายละมันล้างยาก
อ๋อ
วันนั้นนะส่วน Maybelline ตัวนี้ดีสำหรับคนที่ขนตาแบบอยากให้แผงแบบหนาๆเธอ
เออ
นั่นนะช่วยได้
แน่ๆ
งานแก้มเป็นอะไรที่เยอะลองเยอะ
เป็นเยอะนะครับ
แต่ที่ใช้กันตาอยู่ทุกวันคือ KMA
KMA
กับเลฟลอน
อ่ะเลฟลอน ของผมมีเป็นแบบแต่ว่าตัวนี้เนี่ยหาซื้อใช่ครับเป็นแบบเนื้อครีมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยหาซื้อในเมืองไทยไม่มี
นี่ก็ไปหาซื้อได้ เป็น Brush ใช่ป่ะ
แล้วในดิวตี้ฟรีก็มีแค่ในดิวตี้ฟรีของสนามบินดอนเมืองเท่านั้นสุวรรณภูมิไม่มีนะครับตัวนี้
ดูไฮโซ
เออ
เฮ้ยแต่
เราดูหายาก
มีลูกรักมาใหม่นางหนึ่ง
ยังไงครับ
ถ้าไอครีม Blush นะของ
อืม
Tory Burch
โทรี่เบิร์ด
มาใหม่ค่ะตัวเนี้ยแต่ราคาสะพรึงมากเธอไม่ค่อยเป็นมิตรกับดิฉันเลย 1,800 1,800นะเธอแต่ว่าสำหรับคนที่หน้าแห้งเวลาแตะแล้วมันจะฉ่ำเลยนะ
ก็คือ <laughs> อืม
มันจะเหมือนแบบปรับสภาพผิวของเราให้ดูฉ่ำขึ้นมาด้วยดูแบบสุขภาพดีคาวาอี้คีอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ปาดอะไรแบบเลือดฝาด
ใช่ก็คือแบบว่าลงรองพื้นปุ๊บปัดปัดปัดแล้วก็เซ็ตด้วยรองไอ้แป้งฝุ่น
อืม แป้งฝุ่น
แล้วก็ปัดอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ต่อไปโอ้ ดิฉันเป็นคนที่แบบว่าใช้เครื่องสำอางไม่ค่อย
อ่ะลิปสติก
ลิปสติก
มี
ลิปสติกที่ทุกคนต้องมีค่ะพื้นฐาน <laughs> คือตัวนี้ค่ะ MAC
นี่นี่นี่ครับแม็กแม็ก
ไปไหน
เนี่ยแม็ก
ตัวนี้ MAC มันจะมี3แบรนด์ที่ดิฉันเองนะมาทำมาเองนะ คิดว่าเนื้อสี pigment แน่นๆดีๆก็คือ1 MAC ค่ะ2 Makeup Forever
อืม
แล้วก็3 Revlon บางรุ่น
อืม
matte ก็เธอกำลังทรัพย์มีอันไหนก็ซื้ออันนั้นได้เลยนะคะทั้ง3แบรนด์ก็จะมี Revlon ก็ถูกกว่าหน่อยเนาะ MAC กับ Makeup Forever ก็
ราคาใกล้ๆกันเป็นราคาเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับ
ราคาใกล้ๆใกล้ใกล้ แต่คนที่ปากดำ pigment ที่ pigment ไม่แน่นมันปิดไม่ได้ไง
อืม
ต้อง MAC กับ Makeup Forever เท่านั้น
อืม แม็กเนื้อลิปสติกเนื้อ matte เขาจะแบบว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะแล้วก็ดังนะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าใครเป็นช่างแต่งหน้าก็ต้องมีอ่ะ
อืม ครับ
เพราะว่างานแต่งหน้ามันต้องอะไรที่ long lasting ยาวๆซึ่งของไบรอันตันก็เยอะค่ะ
ใช่ครับ <laughs> อ่า
ขุมทรัพย์นางแน่นค่ะ อีกอย่างหนึ่งอายไลเนอร์ไบรอันตัน
อะไรอีก อ่ะอายไลเนอร์ยังไงครับ
สำคัญมากค่ะเคยเมื่อก่อนตอนเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆอายไลเนอร์ไปซื้อแบบ drugstore ไง
อ่ะ
โอ้ยก็ดูแบบบล็อกเกอร์ review มาเธอเอ้ยแน่นเนืองก็แบบ10 10 10นี้ดิฉันซื้อมาใช้ย้อย
ย้อย
มันมีเหตุผลของมันอย่างแรกเลยคือดิฉันเป็นคนตาแบบน้ำตาเยอะ
น้ำมันอ๋อน้ำตาเป็นน้ำเลยใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำตา ใช่น้ำตาเยอะเจ้าน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนแบบ sensitive นะครับ
แล้วก็คือแบบเวลาใช้อายไลเนอร์มันจะย้อยง่าย
อืม
ก็แบบร้องหลายอันมากเลย Intuit งี้ มีของอะไรอีกมีของ ชูเอ็มรักก็เคยใช้นะ
อ่ะฟันเลยดีกว่าครับว่าอันไหนที่ the best
The best ค่ะตอนนี้ใช้อยู่คือ Intuit
Into it เออ
แต่ว่า
เป็นเจลหรือว่าเป็นอายไลเนอร์เลยครับ
เป็น eyeliner pencil เนี่ย
อ๋อ eyeliner pencil
ดีนะ แล้วก็มีช่างหน้าคุณแม่ในวงการหลายคนบอกว่าดีเหมือนกัน
ซึ่ง Intuit ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ
นะเห็นไหมเห็นไหม
แต่เป็นตัวนี้เป็นตัว gel liner จะบอกว่าเป็น waterproof แล้ว ติดทนติดนานไม่เลอะ
อันนี้เขาก็มีเหมือนกัน
แล้วเขียนง่ายเออ
ใช่ไหม สำหรับคนที่เขียนรหัสใหม่ๆเนี่ย
ครับ
โลด
confirm ใช่ไหมครับ
เรียกประมาณนี้ค่ะขนตาก็แบบหลายแบรนด์ที่ใช้แต่หลักๆจะใช้นี่ของบอกต่อนะ
อืม อืม
เพราะว่าเป็นคนชอบงานขนตาแบบเบาๆแต่แผ่ๆแล้วก็มันเป็นแกนแบบแกนได้ไง
อ่าใช่ เออพวกแกนเอ็นก็จะติดยากหน่อยนะครับเพราะมันจะชอบเด้งอะไรเงี้ยนะ
ยากหน่อยยากหน่อย ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้แล้วอ่ะ สไตล์ดีกว่าสไตล์การแต่งหน้าแบบ signature เลย
<laughs> Signature ใช่ป่ะ
Signature เลยครับ
ถ้า signature ของดิฉันเนี่ยก็คือแต่งหน้าเบาค่ะแต่ปากแรง
เนี่ย
เออเพราะว่า
จะถูกจะแพงขอ
ต้องแรงไว้ก่อนไม่ให้แดงนะแรงแรงนะที่นี่หมายถึงปากสีม่วงดิฉันก็เคยทาไปเดินตลาดนะ
แรงไว้ก่อน หืม
สีแดงฉันก็ทาเดินตลาดตลาดบางกะปินี่แหละเธอ
นี่จะบอกว่าไม่สวยและไม่ดังทำไม่ได้นะครับเนี่ย
นี่จะชมฉันใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะชมนี่ชม
<laughs> ชมชมชมครับชมชม
เนี่ยคือปากต้องแรงไว้ก่อนอย่างแรกเลยสีผมเป็นคนสีผมนี่ไง
อืม อ่า
ถ้าทำสีผมประมาณเนี้ยปากต้องแรง
ใช่เพราะว่าบางคนที่ทำสีผมแบบอ่อนมากๆหรือสีพาสเทลแบบซีดๆเลยเนี่ยแล้วไม่แต่งหน้าหรือแต่งหน้าไม่ถึงเนี่ยผมจะบอกว่าป่วย เออ
บ้าเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันจะดูแบบดูป่วยๆดูแบบหน้าจืดๆซีดๆ
เออ อืม ถูกต้องค่ะซึ่งปากแรงๆมันช่วยขับกับสีผมได้ดีมากจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปากเราดูไม่ซีดอ่ะมันก็ดูสดใสแล้วอ่ะ
อืม อืม อยากให้ลองเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับแบบ เครื่องสำอางความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยครับผมขออีกสักเรื่องหนึ่ง
อ่ะดิฉันเป็นคนที่มีเพื่อนที่เป็น เก้งเยอะมาก
อืม
แล้วกับสาวประเภทสอง
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยเวลาออกงานหรือถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยแน่นอนไม่ว่านางจะเป็นเก้งชายเก้งหญิงหรือเก้งควีนนางต้องแน่นปัง
ต้องปัง
นางต้องปังนะแต่ทีนี้มัน มีกระเทยยุวชนไว้เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยนะกระเทยยุวชนเพิ่งแต่งหน้านางก็แบบเฮ้ยไม่ได้พี่ๆมาปังมาแน่นนางจะ drop ก็ไม่ได้
ไม่ได
นางก็มาเต็มเลยค่ะเต็มก็คือผิวเนียนนะคะ
้ อืม
เดินมาเนี่ยแบบโอเนียนเรียบมากเธออย่างเงี้ยแต่พอถ่ายจริงหน้านางเทา หน้านางเทาเลยค่ะแล้วทุกคนแบบว่าพอเช็ครูปแล้วทุกคนแบบ อย่างเงี้ย
เออ
เออเนี่ย
ทุกคนแบบถอยหลังมาพร้อมกันอย่างเงี้ย
ถอยหลังไปพร้อมกันด้วยความที่นางเชื่อว่ากลางวัน เวลาแต่งหน้าจะต้องสีรองพื้นขาวกว่า
อ่ะ สว่างกว่าผิวนิดนึง
แต่มันสว่างไปหลายเฉดนิดนึง
<laughs>
มันก็เลย
มันก็เลยเกิดอาการเทา
เทา เทาค่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ย เวลาลองรองพื้นนะลองหลายๆสีนิดนึงเธอเพราะว่าถ้าเกิดมันกระโดดไปมากเฉดอ่ะมันจะทำให้กลายเป็นเรื่องตลกที่ล้อกันยันลูกบวชเลยนะ
เออ นี่เรื่องรองพื้นเนี่ยเป็นเรื่องระดับชาตินะครับ ถึงกับขั้นมีแบบแฟนเพจขึ้นมา
เออ
อะไรนะช่วยเพื่อนเลือกรองพื้นไปหาดูกันได้จะบอกว่า
เฮ้ย เออเดี๋ยวต้องไปดู
ตลกนะครับเขาจะรวบรวมแบบคนที่แบบเลือกรองพื้นผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าแบบฮาๆลองเข้าไปดูได้นะครับ
มีหน้าฉันเมื่อก่อนปะวะเดี๋ยวต้องไป เช็คดู
<laughs> น่าจะไม่มีครับน่าจะไม่มีน่าจะไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้เราเป็น professional แล้ว
อ่า
กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เจ็บมาหลายแผลนะคะ
<laughs> ครับ
ไป
อ่ะก็มาอยู่ในท้ายคลิปแล้วเนาะมาดามเมาส์อ่ะจะฝากอะไรบ้างครับ
เออ
ฝากผลงานช่องทางการติดต่อนะครับ ว่าแบบเอ้ยตอนนี้ทำอะไรอยู่อยากให้คนโฟกัสตรงไหนบ้างไปติดตามผลงานอะไรบ้าง
ถ้าทุกคนชอบโนนะชอบแนวสวยและตลก
อืม
นะคะ ไม่นกมีแต่ได้ มาติดตามมาดามเมาได้
อ่า
สามารถเข้าไปเมาส์มอยกันได้ที่ Beauty Mousy นะคะ facebook.com/beautymousy นะ
ครับ
หรือจะใช้ชอบแบบงานฝีมือประดิษฐ์นู่นนี่นั่นทำผมแต่งหน้า
อืม DIY
DIY แล้วก็
เข้ามาสไตล์แบบบล็อกเกอร์เมืองนอกนะครับ จะแบบว่ามาแบบธรรมดาไม่ได้
คลิป
เออ
คือแบบเป็นผู้หญิงครบเครื่องอะไรเงี้ยสวยเก่งแม่ศรีเรือน
อ่า เออ
Limited Edition
<laughs>
<laughs> เข้าไปดูคลิปกันได้คลิปมาดามเมาก็จะแนวอย่างนี้แหละตลกตลกนะคะแต่ว่าแฝงไปด้วยสาระนะจ๊ะได้ที่
ครับ อืม
youtube.com/beautymousy เช่นเดียวกันนะ
ครับ
อ้อเพิ่งออกใหม่อันนี้เป็นเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์
เว็บไซต์
เพราะว่าเฮ้ยเวลาโพสอะไรในแฟนเพจแล้วมันจะถูกดันลงอะ
อ่ะ
ก็จะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลพวกนี้ ก็เข้าไปดูได้ที่ www.beautymousy.com ค่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่คนธรรมดานะครับ ที่มีเว็บไซต์ส่วนตัวเนี่ย
เป็นเด็กพิเศษ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมแรนตันกับพี่
มาดามเมาส์ค่ะ
มาดามเมาส์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ